จากคอลัมน์บนหนังสือพิมพ์ KOM CHAD LUEK สู่รายการสดบนหน้าจอทีวี เปิดเวทีให้คุณร้องเรียนปัญหา รับเรื่องร้องทุกข์ คลายความเดือดร้อน แลกเปลี่ยนมุมมอง รายงานความเป็นไปในชุมชน และร่วมแก้ไขปัญหา กับวิทูลพึงประเสริฐ และนยาจิตตานนท์ สามารถส่งเรื่องร้องเรียนมาได้ที่ ทวิตเตอร์ แอทระวังภัย หรือแอทลุงแจ่ม หรือส่งจดหมายมาที่คอลัมน์เปิดซองส่องไทย หรือโทร ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม สาม ห้า สอง รายการลุงแจ่มออนแอร์ทางสถานีโทรทัศน์ระวังภัย สดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา หรือติดตามรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ระวังภัย ดอท คอม
วันนี้คุณสามารถรับชมช่องระวังภัยได้อีกหนึ่งช่องทาง ทั้งบน iPhone และ iPad ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ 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 กด สาม